ขอบคุณมากนะครับที่เรียกใช้บริการครับผม โอกาสหน้าเรียกใช้บริการเราได้ใหม่ครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าด่านช่องเม็กของจังหวัดอุบลราชธานี ก็ลูกค้าได้ใช้บริการเราให้เดินทางไปส่งที่ หน้าด่านหนองคาย อยู่ๆเปลี่ยนใจขึ้นมากระทันหัน บอกให้มาส่งที่หน้าด่านช่องเม็กแทนละกัน โอ้โห ปรับตัวไม่ทัน ทริปนี้ก็โหดมากเลยครับผม กว่าจะถึงสถานที่ที่ลูกค้าต้องการ เราก็ติดต่อหาโรงแรมให้ลูกค้าพักผ่อน ก่อนที่จะช่วงเช้าลูกค้าจะเดินทางข้ามไปฝั่งนู้น เรียกใช้บริการเราได้ครับ แท็กซี่ชัวร์ทั่วไทย ไปทุกที่ที่มีทาง ไม่ว่าท่านจะไปสนามบินสถานีรถไฟ โรงพยาบาลสถานที่ราชการต่างๆ เราไปทุกที่ที่มีทางชัวร์ครับทั่วไทย แล้วเจอกันนะครับ ไปกันต่อเลย สงสัยสว่างแน่เลยครับ